ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງຕຸກสาวลาวຊຳເໜືອ Channel สบายดีจ้า อ่า มื้อนี้นะน้องตุ๊กก็ว่าสิบ่อัดคลิปแล้วแหละแต่ว่า อ่า น้องตุ๊กมาเวียกแล้วน้องตุ๊กไถโทรศัพท์หั้นนะไถ TikTok ไปมา น้องตุ๊กไปเห็นเมนูหนึ่งที่แบบว่าน้องตุ๊กมักกินแล้วก็น้องตุ๊กมักเฮ็ดลง YouTube ตลอดเนาะทุกคนเนาะ อ่า เช่น นี่นี่นี่จะเป็นอ่าซุปผักนั่นเองเนาะทุกคน น้องตุ๊กเห็นน่ะแบบดาราอินฟลูหลายๆท่านที่แบบว่าช่วงนี้กำลังดังเลยใน TikTok เนาะกำลังดังในครีเอเตอร์ของประเทศไทยอ่ะแบบดาว TikTok ของประเทศไทยเขามาทำกันหรือว่าเขามาเฮ็ดกันนั่นเองเนาะทุกคน ก็คือเมนูซุปผัก เมนูแบบบ้านๆของสปปลาวแล้วก็เป็นซุปผักของอ่าบ้านน้องตุ๊กก็ถือว่าเรื่องหนึ่งอันดับหนึ่งเรื่องซุปผักเลยแหละทุกคน การเฮ็ดซุปผักนี่มันก็ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะเอ่อเลือกผักเลือกผักที่เฮามักเฮ็ดมักกินหั้นแหละทุกคน จะเป็นเห็ดเป็นหน่อไม้เป็นผักเนาะทุกชนิดที่แบบว่าเฮามักสามารถเอามายำรวมเข้ากันได้ คือการเฮ็ดซุปผักก็คือหมายถึงการเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็คล้ายๆแบบว่าตำน้ำพริก หรือว่าตำแจ่วแล้วมาผสมใส่คนกัน การเฮ็ดซุปผักเขาจะมีอยู่หลายแบบแต่ละภาคก็แตกต่างกันไปเนาะทุกคนเนาะ คือบ้านน้องตุ๊กก็จะใส่ขิงใส่มะเผ็ดใส่อ่ามักงาใส่ถั่วดิน แต่ว่าบ่ใส่ปลาแดก แต่ว่าทางภาคกลางเพิ่นก็จะใส่ปลาแดกใส่หัวหอย ทางภาคใต้เพิ่นจะใส่หัวหอยใส่หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะ ก็ขึ้นกับของที่เรามักกินนั่นเองเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้น่ะน้องตุ๊กสิมาพาส่องอ่าในโทรศัพท์เลยว่า เอฟ ซี หรือว่าเออบ่แม่น เอฟ ซี <laughs> อินฟลูอินฟลูของประเทศไทย หรือว่าครีเอเตอร์ดาว TikTok ทั้งหลายที่แบบว่าเอาไปเฮ็ดคลิปอยู่ประเทศไทยหั้นคือยอดวิวสูงแรงทุกคน เดี๋ยวสิพาส่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวน้องตุ๊กพาส่องนี่เลื่อนไปทางไหนก็เจอซุปผัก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 
มาก็เพิ่งจะเคยกินนี่แหละ
นี่
ซุปผักของลาว
ซุปผัก
อร่อยมาก อร่อยจริง นี่คือเปิดโลกมากทุกคนเมนูเนี้ย บอกเลยว่าจะทำกินอีกบ่อยๆนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของอินเหมือนกัน คืออินอ่ะเลื่อนผ่านช่องหนึ่งของคุณเบนซ์เขาเป็นคนประเทศลาวนะครับ ที่อยู่ในไทยแล้วเขาก็ลองทำเมนูเนี้ยให้เพื่อนคนไทยกิน มันน่ากินมาก แล้วใครแบบชอบกินผักแล้วมาลวกอะไรอย่างเงี้ยจะแบบถูก
ซุปผักลาวเมนูใหม่ของเฝอลาว by นูนีออกมาแล้วเด้อ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดพร้อมกันเลย ก่อนอื่นหมดนูนีจะคั่วหมักงาให้หอม พอหอมแล้ว
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งแรกกับซุปผักลาว อร่อยทำง่าย
คือแบบว่าดาราอินฟลูอยู่ประเทศไทยก็มาเฮ็ดแบบนี้เลย
อันดับแรกนะ
และนี่ก็จะมี
สุดยอดเลย
นะคะมีขิง
บักหลาย
วงการอะไรที่เข้าแล้วออกยากที่สุดสำหรับคุณนายอ้อตอนนี้ยกให้เป็นวงการน้องอินเลยเอางี้นะนางติดดูน้องอินยิ่งกว่าฉันติดซิ
ซุปผั
ขออนุญาตแก้มือแหมสักครั้งนะครับกับเมนูซุปผักแบบสปปลาวนี่นะครับจากที่ผมทำไป
มาครับทุกคนมาลองทำซุปผักแบบ
มีแต่อินฟลูดังๆ แล้วก็มีอ่าทางอันแบบยูทูบเบอร์ดังๆ ดาวติ๊กต็อกดังๆ เลยอยู่ประเทศไทยเลยเนาะที่แบบว่า
ลวกนะครับแล้วก็
กำลังเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับซุปผักแบบสปปลาวนี่เนาะทุกคน ผักนี่ก็คือสามารถเอาผัก
ยังสีสวยนะครับ
ที่เฮามักหรือว่าเฮาอยากกินเฮาชอบกินได้ได้เลยเด้อนี่ อันนี้ก็คือ
ไปดูช่องน้องอินเชฟอินได้นะคะ อันนี้จะเป็นพริกกระเทียมหอมแดงเอาไปคั่วแล้วก็เอามาตำใน
อืมอันนี้ก็ส่องดังนะทุกคน เขาทำคลิปสนุกมากเลยอ่ะ อืมน่าอร่อยอย่าบอกใครซุปผักลาวเด้อเนี่ย
มากินซุปผักลาวกันค่ะทุกคน
ปกติน้องตุ๊กก็มักเฮ็ดกินเนาะ
หน้านะคะ เมนูเนี้ยจะเป็นเมนูที่แต็กจะทำกินอีก
หอมขิงจีหอมบักเพชรนี่บักพริก
อื มซุปผัก
เออแซ่บไหมสิเฮ็ดอีกอยู่ข้างในมาค่ะ มาทำซุปผักประเทศลาวกันนะคะ เป็นเมนู
อันนี้ก็
ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพเลยก็ได้ผักก็เป็นผักซื้อมาจากประเทศลาวอ่ะล่ะเบิ่งเอาโลดว่าผักอย่างเนี้ยมีฮอดหญ้าไหมเธอเขาบอกว่าหญ้านี่สิแพงกว่าหมู่อันนี้
<laughs> มีฮอดหญ้า
เรื่อยๆดิเอาหอมปลอมดอกมันนี่นี่นี่มีฮอดหญ้าอันนี้ อันนี้ละแพงกว่าหมู่
ผักหญ้าควาย
แล้วก็มีอ่าตำลึงผักบุ้งนะคะอ่า
ซุปผักเป็นเมนูทางลาวไต่ผักแบบใดก็ใส่ได้เริ่มเป็นถั่วฟักยาวแตงกวาหรือสิเป็นกะหล่ำปีผักบุ้งก็ใส่
ซุปผักลาวทำครั้งแรก เห็นมันฮิตใน TikTok ก็เลยอยากลองทำดู
คือซุปผักแบบพอสอลาว
เมนูที่ทำไปรอบที่แล้วแล้วคอมเมนต์แบบตีกันฉ่ำมานี่ต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าสูตรมันอาจจะแบบผิดเพี้ยนไปอะไรแบบเนี้ยเดิมทีคือไม่เคยรู้จักเมนูนี้มาก่อน แต่ว่าไปดูซุปผักของคุณแม่น้ำหวาน
วันนี้เมนูอะไรจ๊ะเจ๊เก๋ วันนี้นะคะเจ๊เก๋ก็จะมาตามรอยเชฟอินนะคะ
มาทำเมนูสุดไวรัลตอนนี้กันค่ะ ซุปผักแบบลาวตามเชฟอิน
จะพามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆผู้ใดมากินผักถึกใจแน่นอน สวัสดีค่ะ
ซุปผักแบบลาวทำโดยพี่สาวชาวลาวแท้ๆจวด
โ
ซุปผักตาม พศลาว
คือหลายแฮงหลายๆอินฟลูใน TikTok แล้วก็ดาวใน TikTok คือลงคลิปแบบกันฉ่ำแฮงเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อแลงน้องตุ๊กก็สิไปซื้อผักมา มาเฮ็ดซุปผัก <laughs> เพราะว่าเราก็บ่ได้กินมาโดนแล้วตั้งแต่มาอยู่เวียงจันทน์ก็คือแบบเลาะกินข้าวปุ้นข้าวเปียกไปซั้นเฝอไปซั้นเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ได้กินอาหารบ้านๆเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาได้ได้เฮ็ดเองแล้วก็อุปกรณ์บางอย่างอยู่ในห้องหั้นน่ะก็บ่ค่อยมีเนาะทุกคนเนาะบ่ค่อยมีแล้วก็บ่ค่อยที่แบบว่าเอ่อบ่ค่อยที่จะมีแบบครบหั้นนะทุกคนมันก็อาจจะบ่แซ่บหั้นนะก็เลยว่าส่วนหลายก็ซื้อกินแด่เพราะมันถูกก่อนที่เราจะมาแต่งกินเองเนาะทุกคน แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่แบบว่าถามน้องตุ๊กมาตลอดว่าน้องตุ๊กเป็นหยังคือมักเว้าทุกคนแท้ คือน้องตุ๊กลมน้องตุ๊กถ่ายคลิปเนาะน้องตุ๊กก็จะนึกซะว่าทุกคนอยู่ใน เอฟ ซี ของตุ๊กคือกล่องหน่วยที่น้องตุ๊กอัดคลิปนั่นเองเนาะทุกคนอ่าพี่ๆทุกคนเนาะหรือว่าอ้ายๆเอื้อยๆพี่พี่ป้าน้าอาทั้งหลายที่อยู่ในอ่าช่องของน้องตุ๊กเนาะน้องตุ๊กก็จะมักเว้าว่าทุกคนทุกคนคือลมกับกล่องปรียบเสมือนพวกพี่ๆที่อยู่ในช่องของน้องตุ๊กนั่นเองเนาะช่องของน้องตุ๊กน้องตุ๊กก็เป็นเป็นคำเว้าหนึ่งที่ติดปากว่าเออทุกคนทุกคนอยากชวนเฮ็ดนี้เฮ็ดนั่นประมาณแบบว่าอยากชวนไปเฮ็ดนำกันกินนำกันอะไรอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะหรือว่าอันเด้อประมาณนี้แหละก็มื้อนี้น้องตุ๊กก็มาเฮ็ดเวียกแต่ว่าน้องตุ๊กก็อัดคลิปได้เพราะว่าน้องตุ๊กมาคนเดียว <laughs> น้องตุ๊กมาคนเดียวนั่นเองตุ๊กมาคนเดียวนั่นเองเนาะทุกคนนี่ก็เวลามาเฮ็ดเวียกก็จะนุ่งซิ่นเด้อนุ่งผ้าถุงเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าน้องตุ๊กแต่งตัวแบบใดจึ๊บจึ๊บประมาณนี้นะก็จะแต่งตัวแบบสุภาพเนาะสุภาพเรียบร้อยสุภาพเรียบร้อยแล้วก็มื้อนี้น้องตุ๊กก็อยู่เดี๋ยวนี้กำลังเป็นชั่วโมงพักเนาะอีกจักหน่อยก็เข้าเฮ็ดเวียกแล้วก็เลยมาอัดคลิปได้นั่นเองแต่ก็จะบ่พยายามจะบ่ให้เพิ่นเห็นเนาะถ้าเพิ่นเห็นอาจจะแบบถูกร้ายได้ถูกร้ายหรือว่าอันใดๆเนาะทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กก็อยากมาอัดคลิปชีวิตประจำวันอยากมาพบปะกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าอ้ายๆเอื้อยๆลุงป้าน้าอาพี่น้องทุกท่านที่อยู่ในช่องของตุ๊กนั่นเองเนาะซึ่งมื้อแลงอาจจะบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดอันซุปผักหรือว่าได้เฮ็ดก็ท่าเบิ่งท่าติดตามกันเด้อทุกคน ถ้าหากบ่ได้เฮ็ดก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ว่าอยากลองกินบ่ซุปผัก สามารถถามน้องตุ๊กได้หรือว่าคอมเมนต์ว่าอยากให้น้องตุ๊กเฮ็ดบ่หรือว่าอยากไปเบิ่งคลิปย้อนเบิ่งคลิปเก่าก็ได้เด้อเพราะว่าน้องตุ๊กมักเฮ็ดตลอดอ่าการเฮ็ดซุปผักนี่ก็มันสามารถใช้ได้หลายอย่างเนาะเช่นจะเป็นหัวหอยเป็นปลาเป็นแบบปูอิหยังสามารถใส่ได้กะด้วยกันได้หรือว่าจะใส่เป็นผักเนาะเช่นจะมีผักนอกผักนอกหรือว่าใบบัวบกหั้นเนาะทุกคน แล้วก็มีผักกาดซ้อมมีผักทุกอย่างที่แบบว่าเรามักเราอยากกินเนาะก็หลายๆอย่างที่แบบว่ามาผสมกัน แล้วก็ยำรวมกันหั้นแหละทุกคนก็เครื่องซุปผักของเราหลักๆก็มีมะงา มีมะงาแล้วก็มีถั่วดินอ่ามีขิง มีมะเผ็ด กระเทียม หอมบัวเนาะสามารถใส่ได้ทั้งห้าหกอย่างนี้ได้ แล้วก็มีปลาแดกขาดบ่ได้แต่อยู่บ้านน้องตุ๊กมันจะมีแบบบางอย่างที่ใส่แล้วก็บางอย่างที่บ่ใส่เนาะเพราะว่าบ้านน้องตุ๊กถือว่ากินปลาแดกค่อนข้างที่ว่าจะน้อย แต่คืออยู่เวียงจันทน์ลงไปหาภาคกลางเนาะภาคกลางภาคใต้เพิ่นก็จะกินปลาแดกเป็นส่วนหลายเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบแซ่บก่อนอยู่ทางซำเหนือเพราะทางซำเหนือเพิ่นจะเฮ็ดแบบจางๆแต่มีรสชาติส่วนหลายก็เกลือแป้งนัว <laughs> ส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กก็แวะทักทายพี่ๆประมาณส่ำนี้เด้อเดี๋ยวถ้ามื้อแลงได้เฮ็ดซุปผักเดี๋ยวจะถ่ายแล้วก็ตัดคลิปรวมกันเอาลงมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะให้พี่ๆหรือว่าลุงป้าน้าอาเบิ่งนำกันเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือได้เด้อบ๊ายบายเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เลิกเวียกมาแล้วเนาะทุกคน น้องตุ๊กก็เลื่อนฟีดไป เห็นแต่คนแบบว่ากินแต่ซุปผักเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กก็สิพาทุกคนไปเลาะซื้อเครื่องอยู่ตลาดแล้วก็ซอกซื้อผักมาเฮ็ดซุปกินเนาะทุกคน ก็คือที่น้องตุ๊กเว้าอยู่ที่บ่อนเฮ็ดเวียกหั้นแหละ คือไถฟีดไปทางใดก็มีแบบว่าคนเฮ็ดซุปผัก สปป.ลาว เดี๋ยวน้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดซุปผักกิน น้องตุ๊กก็โดนแล้วบ่ได้กินซุปผักเนาะ ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้แต่งอยู่แต่งกินหยังดอก เพราะว่าส่วนหลายก็ไปเฮ็ดเวียกก็หากินตาม ตามอั่นหนทางตามร้านไปเนาะทุกคนเนาะ แบบเลาะซื้อของกินสุกไปซั้นนะ แต่ว่าอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกก็ดีอย่างหนึ่งคือเพิ่นเพิ่นจะเลี้ยงข้าวเช้าข้าวสวยเนาะ คือกินข้าวส่วนหลายก็จะกินตามที่แม่บ้านเพิ่นแต่งไว้ให้เนาะทุกคน แล้วอ่าน้องตุ๊กจะพักเสาร์อาทิตย์ พักเสาร์อาทิตย์แล้วน้องตุ๊กก็จะบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ออกไปไสแล้วก็ซักเครื่องซักของอิหยังก็อยู่ห้อง ส่วนหลายก็พักผ่อนเนาะ แล้วก็ น้องตุ๊กก็บ่ค่อยได้แต่งอยู่แต่งกินหยังหั้นนะ โดนโดนจะได้แต่งอีกเทื่อหนึ่ง ว่าจิลงเก็บอ่าผักอยู่ทุ่งนานี่ แต่ว่ามื้อนี้มันรู้สึกแบบว่าค่ำไปละก็เลยไปซื้อเอาซะเนาะ ไปซื้ออยู่ที่ตลาดแล้วไว้มื้อหน้าเดี๋ยวน้องตุ๊กลงไปเก็บผักอยู่ <laughs> ทุ่งนานี่มาเฮ็ดซุปผักกินเนาะ แต่มื้อนี้เราไปเลาะตลาดกันก่อนเนี่ยน้องตุ๊กก็จะมีหลายอย่างที่จะต้องซื้อแหน่หน่อยนึง ไปกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า ตุกลืมบอกไปเพราะว่าเอ่อหอของตุกดอกไฟมันขาดเนาะ ถ้าว่าเรามาแบบ มาเฮ็ดแบบค่ำแรงมืดแรงหั้นนะ มันก็สิมืดมืด <laughs> มันสู้ชีวิตมาก จะไปซื้อดอกไฟมาแปลงก็คือแบบว่าหาคนแปลงให้บ่ได้ หาคนเปลี่ยนดอกไฟให้บ่ได้ เอาไว้แบบว่าเอ่อมีน้องว่างน้องชายว่างที่แบบว่า เป็นไฟฟ้าอิหยังสักอย่างแล้วค่อยค่อยซื้อมาแล้วค่อยแปลงเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้ก็อยู่แบบมืดๆไปก่อน <laughs> แต่ว่ายังดีวันหนึ่งว่าไฟห้องน้ำกับไฟห้องนอนยังยังหุงอยู่ อืมใส่หมวกกันน็อกไปกันแล้วนะ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาฮอดอ่าตลาดโพนสว่างเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะทุกคน ตอนมาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อเพราะว่ารถหลายแฮงรถมันติดแฮงเนาะทุกคน มาแป๊บเดียวฟ้ามืดละ เพราะว่ายามนี้มันค่ำไวเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อผักแล้วก็ออกเลยเนาะทุกคนออกไปเฮ็ดเมนูกันเลย น้องตุ๊กอยากได้พัดลมเด้แต่ว่าเงินยังบ่มีเนาะทุกคน เอาไว้เงินมีก่อน เพราะว่าพัดลมก็เพ ดอกไฟก็เพ โอ้โห สุดยอด คนเยอะอยู่นะ ทุกคนซื้อผักมาแล้ว อันนี้คือผักยอดบวบนี่แหละ ทางนี้มีปูมีปลาเด้อปลาดุกปลาดึกอืมหาผักก่อนปลากดอ๋อซื้อ ทุกคน <laughs> น้องตุ๊กไปตลาดมาแล้วเด้อ อันนี้คือผักกาด ผักกาดซอม ซื้อมัดสิบพันเนาะ ซื้อผักซุปมาอีกสิบพัน ซื้อขิง อันนี้เป็นขิงแข้งเลยมันออกแดงๆ สิบพัน หน่อไม้สาวพัน ข้าวเหนียวสิบพัน ผักนี่ก็จะเป็นยอดมะบวบเลยทุกคน เดี๋ยวผสมกับอันนี้ แล้วก็ใส่หน่อไม้หน่อยนึง แล้วก็ใส่เห็ดเนาะ ผักของเราคือมักชนิดใดก็คือซื้อมาใส่ได้เลย สำหรับน้องตุ๊กก็คือ หาได้เท่าที่ที่มีเด้อ แต่สำหรับถ้าอยู่ชำเหนืออยู่บ้านน่ะเนาะ น้องตุ๊กก็จะซื้อหลายๆชนิด แต่ว่าเราหาได้ส่ำนี้เราก็ใส่ส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อ อืม สำหรับคนที่แบบมักกินผักเราก็จะใส่ผักแบบนี้ แต่สำหรับคนที่แบบว่า เออ บ่ค่อยกินผักปานใด สามารถเอาอันผักใส่หน่อยนึง เอาปลาใส่ เอาหอยใส่ได้เด้อ อืม ยุงยุงยุงสำหรับผักกาดซ้อมนี่น้องตุ๊กสิเลือกตัวที่มันมีดอกใส่นำเด้อทุกคน สามารถไปลองเฮ็ดได้ อันนี้คือขิงกับกระเทียมเลย ขิงนี่เขาจะใช้เป็นขิงหน่อย ปกติค่ะมีมะเขืออ่ามะเขือเหี่ยงหรือว่ามะแบบมะเขือป่นหั้นนะตามสูตรของบ้านน้องตุ๊กเนาะส่วนหลายก็จะจะตำดิบไปเลย จะบ่คั่วแต่ว่าถ้ามีมะเขือนี่ก็คือ เวลาใส่หม้อนี่เราต้องเอาน้ำใส่นิดนึงให้ขิงกับกระเทียมมันสุกถ้าดีที่สุดก็คือหมกใส่เตาไฟจะหอมแต่เสียที่เราบ่มีเด้อทุกคนเราบ่มีเด้อเราก็เลยต้องเฮ็ดแบบแบบนี้เนาะเพราะเราอยู่หอหรือว่าอยู่สถานที่แบบมันบ่ได้บ่บ่ได้มีเตาไฟหั้นนะถ้ามีแบบอันหม้ออบหม้ออบอบเอาก็ได้เนาะแบบอบลมร้อนอะไรแบบนี้ปิ้งใส่นั่นก็โอเคอยู่ ขิงกับกระเทียมหอมๆอะเนาะแล้วก็จะใส่ผงนัว แล้วก็ใส่เกลือ ว่าลงหลายเพราะว่าเค็มติบ่ แล้วก็สิตำ แล้วเราก็สิมาใส่ผักของเราเลย แล้วเราก็เอางาใส่ อันนี้งาเด้อที่น้องตุ๊กตำไว้ ใส่ลงไป แล้วก็คน คนเครื่องให้มันเข้ากับอ่ะผักที่เราลวก หอมงาหอมขิงหอมเครื่องที่เราตำ แบบนี้ต้องข้าวร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆบาย ใช้มือแล้วกันเนาะเพราะกินคนเดียว อืม อืมมันยังไม่เผ็ดแต่มันหอมๆน้องตุ๊กขอเติมน้ำปลาหน่อยนึงเพราะมันจะจางๆนิดนึง เวลาเฮ็ดซุปผักแล้วเราใส่น้ำปลาหน่อยนึงคือมันจะแซ่บ หอมๆแซ่บๆ เดี๋ยวน้องตุ๊กก็แล่นไปซื้อ อ่าเผ็ดผงมาเนาะ เพราะว่าน่าจะบ่เผ็ดดอกมาเผ็ดน้องตุ๊ก ใส่พริกผงหน่อยนึงจึงหอมดีน้องตุ๊กมักเผ็ดๆจะใส่สองบวงอืมหอมจังเลยหอมมากๆเดี๋ยวชิมอีกทุกคนนี่ซุปผักซุปผักแบบลาวสาวซำเหนือแล้วละจ้าแล้วละเด้อแล้วละเด้อเดี๋ยวจะมากินซิมให้เบิ่งต้องใช้มือแล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมแซ่บโดนแล้วไม่ได้กินแบบข้าวเหนียวต้วยซุปผักครับถ้าอยู่ซำเหนือน่ะมันเป็นผักแบบอ่ะช่วงฝนปลายฝนต้นหนาวมันจะมีผักแบบอ่ะถึกน้ำหมอกหั้นน่ะแล้วถ้าเอามาซุปมันจะหวานๆแซ่บๆแต่ซุปผักนี่น้องตุ๊กเห็นเนี่ยอินฟูอยู่ทางไทยมันแบบฮิตแฮงแต่ว่าที่จริงนี่ปกติน้องตุ๊กก็มักเฮ็ดลงช่องของน้องตุ๊กอยู่ได้ถ้าทุกคนเบิ่งหรือว่าติดตามมาตั้งแต่เริ่มต้นก็จะรู้ว่าน้องตุ๊กมักเฮ็ดซุปผักซุปมะเขือแซ่บๆมากินนำกันเด้อซุปมะเขือแล้วซุปหน่อซุปหน่อเสื้อผักเสื้อหลายอย่างเนาะมีแต่ทุกคนฝากคนอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวลาวซำเหนือเด้อบ๊ายบาย.